มาจ้ามื้อนี้ มาจ้ามื้อนี้ยายมุกสิพาเฮ็ดสูตรของยายมุกเองเด้อจ้าเด้อ จำสูตรมาจากคนจีนค่ะ ที่ขายของอยู่สมัยยายมุกเป็นสาวจ้ะ ตั้งน้ำมันแล้วจ้ะ ทอดกระเทียมเจียวจ้ะ ข้าวมันไก่ค่ะ แต่สมัยนี้บ่รู้เด้อจ้ะ สมัยคุณเขาจะต้องเจียวก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม ทำข้าวมันไก่ เจียวกระเทียมให้หอม เหลืองก่อนนะคะ แล้วก็ล้างข้าวค่ะ ล้างข้าว ข้าวเจ้าหอมมะลิเรา ต้องข้าวปีครึ่ง ข้าวหอมมะลิปีครึ่ง หรือครึ่งปี ครึ่งปีกว่า หรือปีหนึ่งนะคะ เราจั่งใส่จ้า ผัดเข้านำกันกับกระเทียมจ้ะ จะได้หอมๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่สมัยนี้บางคนเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้ะ เพิ่นจะบ่ใส่กระเทียมเจียว แต่ว่าใส่กระเทียมเจียว มันจะหอม น่าทานจริงๆ ค่ะ แล้วก็ไปหุงในข้าวนำจ้ะ เพราะว่าต้องผัดข้าวเนาะจ้ะ ข้าวที่เฮาล้างแล้วเตรียมแล้ว ข้าวหอมมะลิค่ะ ครึ่งปี ครึ่งปีกว่าหรือปีหนึ่งก็ได้ ปีกว่าก็ได้ค่ะ ข้าวหอมมะลิแฮ่งดี ปีหนึ่ง ปีครึ่ง ครึ่งปี ปีหนึ่งก็แฮ่งดีค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิได้เป็นเม็ด เวลาหุงออกมามันก็สิเป็นเม็ดสวยๆ เนาะจ้ะเนาะ สูตรของแม่ยายมุกจ้ะ เพราะว่าจำเพิ่นมาจ้ะ จำคนจีนมา เพิ่นเฮ็ดกับข้าวขาย แต่ว่าแม่ยายมุกบ่ได้เฮ็ดขาย แม่ยายมุกเฮ็ดงานบ้านจั่งซี้ล่ะจ้ะ แต่ว่าเป็นตึกแถวอยู่แถวแถวสะพานควายพุ้นล่ะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หอมจริงๆ ค่ะ มาเอาข้าวลงจ้ะเพื่อนๆ เอาข้าวลงแล้วก็ผัดนะคะ เฮ็ดหม้อใหญ่อยู่จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดเพื่อเจ้านายจ้ะ เผื่อเจ้านายด้วยเย็นนี้ โอ้ย หอมจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ หอมจ้ะ ข้าวหอมมะลิด้วยจ้ะเด้อนี่ หอมน่าทานจริงๆ นะคะ มันก็สิมาปรุงรสจ้ะ ไม่มีหยังหรอกค่ะปรุงรส ใส่เกลือใส่รสดีแค่นั้นจ้ะ แล้วก็เอาน้ำมันที่ต้มไก่นี่แหละค่ะใส่ น้ำมันที่ต้มไก่ใส่นะคะ บ่ใส่น้ำมันเลยจ้ะ ใส่น้ำมันไก่ค่ะ ใส่เกลือลงไป เกลือไอโอดีนใส่เยอะไม่ได้เค็มค่ะ ปรุงรสไปน้ำเลยเลยค่ะ ข้าวนี่ข้าวมันนี่กินกับส้มตำก็ได้จ้ะ ไม่จำเป็นต้องกินกับไก่อย่างเดียวนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แค่นี้ค่ะ อร่อย รสเด็ดเลยจ้ะ หุงออกมาจะขาวงามหอมโอ้ยสวยเลยจ้ะเด้อ สูตรแม่ยายมุกจ้ะ แม่ยายมุกจำมาตั้งแต่เป็นสาวสีนี้ สาวขึ้นใหม่จ้ะ อายุก็ประมาณ25 26ไปปลายค่ะ หอมจ้ะ เสร็จแล้วก็มาใส่หม้อค่ะ ใส่หม้อหุงข้าวเอาไปหุงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเตรียมน้ำเพิ่นใส่ค่ะ น้ำมีหมูก็เตรียมแล้วเรียบร้อยค่ะ มันไก่นะคะบ่ได้เอาน้ำมันด้วยจ้ะเด้อ เอาน้ำมันต้มไก่ที่เฮาต้มล่ะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำมันต้มไก่ค่ะ เห็นบ่จ้า หอมอร่อยนะคะ มาเอาใส่หม้อกันจ้ะเพื่อนๆ มาเอาใส่หม้อที่เราเตรียมไว้นะคะ ตักใส่หม้อจ้ะ ตักใส่หม้อที่เราเตรียมไว้หม้อหุงข้าวจ้ะ แล้วก็ไปหุงเนาะจ้ะเนาะ เอาไปหุงเวลาหุงก่อนเพิ่นสิอันนี้ก็คนแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่า ก้นเพิ่นจ้ะ เทิงเพิ่นก็สิบ่อันนี้ เราก็เอาทัพพีคนจ้ะ กันอยู่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ๊ะ หอมอย่าบอกใครเลยค่ะ สูตรยายมุกเองจ้ะ บางคนเขาเจ้าก็เอาไก่ลงไปหุงกับข้าวบ่จ้ะ แม่มุกบ่เฮ็ดแนวนั้นจ้ะ ไก่ก็คือต้มไปเลยค่ะ ต้มแล้วเอาน้ำเพิ่นมาหุงข้าวเนาะจ้ะเนาะ เอาน้ำเพิ่นมาหุงข้าวจ้ะ มาเบิ่งว่าหน้าตาเพิ่นสิออกเป็นแนวใด ถ้าถามว่ายายมุกเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ทุกอย่างนั่นล่ะจ้ะกับข้าวทำได้ทุกอย่างโดยที่ไม่มีใครสอน และ YouTube ก็บ่ได้สอนแม่ยายมุกเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ YouTube มันบ่มีจ้ะ เฮ็ดหยังก็คือ สมองล้วนๆเลยค่ะ ใช้ความจำ ใช้ความจำนะคะ สมัยก่อนนี่มันจะบ่ค่อยมีค่ะ YouTube จะก็บ่ค่อยมีไผเล่นเนาะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ น้ำต้มไก่เด้อจ้ะเด้อ น้ำต้มไก่ น้ำมันไก่ค่ะ น้ำมันไก่ค่ะ เพราะว่ายายมุกเอาน้ำมันไก่ค่ะ แล้วก็ต้องไปหุงค่ะ เอาใส่หม้อหุงไว้นะคะ โอ้ย หอมจริงๆเลยค่ะ สูตรนี่บ่ค่ะ โอ้ย กินแต่ข้าวเปล่าๆก็ได้ค่ะ อร่อยค่ะ กินแต่ข้าวเปล่าๆก็ได้ค่ะ กินกับข้าว กินกับข้าว อันส้มตำค่ะ กินกับตำบักหุ่งเฮาก็ได้ค่ะ หุงออกมาเพิ่นก็สิมันย่องหอม เห็นบ่จ้า เห็นบ่ หอมอีหลีเด้อจ้าเด้อ สูตรยายมุก สูตรยายมุกเองจ้ะ ไปลองทำเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า ยายมุกบ่หวงสูตรหรอกจ้า ลองทำนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวเอามาหุง เอาข้าวมาหุงนี่เลยเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวยกหม้อข้าวมาหุงตรงนี้เลย หอมอร่อยค่ะ มื้อแลงก็สิเอาให้นายผู้ละจานละจาน แล้วกับข้าวค่ะ ส่วนมากยามมื้อแลงเพิ่นก็บ่ค่อยกินข้าว เพิ่นกินผัดผงผัดผักแล้วก็แล้ว มีอันกับแหน่นิดหน่อย บางเทื่อก็กินสลัด ก็ง่ายอยู่ค่ะ นายก็อันบ่ให้ลูกน้องลำบากใจ นายก็เฮ็ดง่ายๆ บ่ได้ยาก บ่ได้วุ่นวายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเอาหม้อก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ยกหม้อมาแล้วจ้ะ ยกหม้อมาหุงเลยจ้ะ นี่จ้ะ ขึ้นหุงเลยจ้า นี่เห็นบ่จ้ะ หม้อขึ้นหุงเลย หอมดีคือหยังเลยจ้ะ เบิ่งเหลืองอร่ามน่าทานไหมคะ เบิ่งจ้ะ เบิ่ง มันดีคือหยังนี่ค่ะ เอาไก่มันเด้อค่ะเด้อ ไก่ธรรมดานี่ละจ้า เท่านี้ละจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ การกดไลค์และกดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามด้วยจ้าเด้อ ขอบพระคุณ